ข้างหน้าผมนะครับเป็นโครงการสะพานข้ามแยกบางกะปินะครับซึ่งบูรณะใหม่ นั่นเอง ซึ่งจุดนี้เริ่มต้นจากถนนเสรีไทยนะฮะ เราจะเห็นว่าพื้นจะลาดยางมาตอยแล้วนะเนี่ย ก็ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วเนาะแบบนี้ก็จะได้ใช้กันแล้วนะครับหลังจากปิดบูรณะไปเกือบปีกว่าๆนะครับ นี่ ซึ่งเสาก็จะเป็นโครงเหล็กโครงเหล็กเดิมอยู่นะครับ แล้วก็ทำเพื่อความหนาแน่นอีกชั้นหนึ่งแน่นอนหรือเปล่าไม่รู้ นี่แบบนี้เลย เนี่ยก็จะทำแบบนี้ให้มันหนาขึ้น เสาจะได้ใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งข้างหน้าก็จะเป็นลานสกายวอล์กนะครับ ตรงแยกบางกะปินะครับอนาคตจะมีรถไฟฟ้าสายสีเทาผ่านไปทางนี้ครับทางถนนพ่วงสิริไปออกแยกท่ามานะครับไปบรรจบกับสีส้มนั่นเองและก็สีเหลืองนะครับ โอ้ก็ปูพื้นแล้วนะครับ ลานสกายวอล์ก อันนี้ก็จะอยู่หน้าพันทิพย์นะครับ ซึ่งบริเวณนี้ก็ สะพานข้ามแยกก็ปรับปรุงแล้วนะครับ เหลือปูปิวข้างบนนั่นแหละครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นลานสกายวอล์กอีกจุดหนึ่งนะครับ อ่า ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามแยกจุดที่รถไฟฟ้าก่อสร้างเนี่ย ซึ่งจะเห็นว่าเขาจะใช้เสาเดียวกับรถไฟฟ้าแล้วก็มีเสาเหล็กตรงกลางอีก ชั้นหนึ่งเพื่อความแข็งแรงนะครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะผ่านหน้าเดอะมอลล์นะฮะน้อมจินนะ เนี่ย ข้างหน้าเราจะเห็นว่า มีถนนเลี้ยวเข้าในห้างเดอะมอลล์ด้วยครับเนี่ย เมื่อก่อนก็รื้อออกแล้วก็มาสร้างใหม่พร้อมกันเลย ซึ่งเดอะมอลล์ก็ปรับปรุงใหม่อยู่นะครับ แต่ก็ยังเปิดให้บริการนะครับ ชั้น บี และก็ชั้นข้างบนนะ ซึ่งจุดนี้จะเห็นว่าจะมีสกายวอล์กจากรถไฟฟ้านะฮะ จากสถานีบางกะปินะครับ เข้ามาห้างเดอะมอลล์นะครับ ซึ่งเชื่อมกันแล้วนะตอนนี้ นี่อีกไม่นานนะครับ ก็จะได้เปิดใช้แล้ว เปิดใช้พร้อมห้างเดอะมอลล์นะครับ ที่ปรับปรุงเนี้ย และอันนี้ก็คือช่วงต้นนะครับ ที่ขึ้นจากถนนลาดพร้าว สะพานข้ามแยกบางกะปินั่นเอง ซึ่งอยู่ตรง หน้าสถานีบางกะปิของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ